Hi guys, welcome to Learn English. Today teacher want to teach to you about the English vocabulary for grade 1 ประถมศึกษา 1 สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูอุ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้คำศัพท์พื้นฐานภาษาอังกฤษของเรา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ก็มาถึงชุดที่ 8 แล้วนะคะลูก วันนี้ก็จะมีคำศัพท์ใหม่ที่ให้เด็กๆ ได้เรียนรู้เพิ่มเติมอีก 9 คำนะคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว Let's start it together. 1. Happy happy ความสุข 2. Head head ศีรษะ 3. Hello hello สวัสดี 4. House house บ้าน 5. Ice ice น้ำแข็ง 6. Ice cream ice cream แปลว่าไอศครีมนั่นเอง 7. Jar jar เหยือก 8. Key key ลูกกุญแจ 9. Kick kick เตะ
สำหรับเพลงประจำคำศัพท์ชุดนี้นะคะ ชื่อเพลงว่า Down and Up นะคะ Down and up and we walk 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 นะคะ นั่งลงแล้วก็ลุกขึ้นหลังจากนั้นก็ walk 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 ที่แปลว่าเดินเดินเดินนะคะ เดี๋ยวเราไปร้องเพลงพร้อมๆกันค่ะลูก Let's sing together. Down and up and walk walk walk. Down and up and walk walk walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn around and walk walk walk. ไม่ยากเลยนะคะ เพลงในบทนี้สั้นมากจริงๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Thank you for your attention. See you later.